ตอนที่1เริ่มด้วยเกลียด ในห้องประชุมใหญ่ของบริษัทรับเหมาก่อสร้างชื่อดัง ธีรวิทย์คอนสตรักชั่น เสียงโต๊ะถูกกระแทกด้วยฝ่ามือของลลิน วิศวกรสาวไฟแรง ใบหน้าคม ตาคม สายตาดุ เธอกำลังโต้เถียงกับธีรวิทย์ทายาทเจ้าของบริษัท ผู้ชายที่หล่อ รวย แต่ปากจัด และเย็นชาราวกับน้ำแข็ง ถ้าจะดื้อขนาดนี้ เชิญคุณลลินหางานใหม่เถอะ เสียงเขาดุจนทั้งห้องเงียบกริบลลินกัดฟันกรอด ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณจะมากดหัวได้ นายธีรวิทย์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาปะทะกัน ลลินไม่ชอบผู้ชายหยิ่งยโส เขาก็รังเกียจคนที่ไม่ศิโรราบ แต่เพราะงานใหญ่ที่รัฐสั่งมา พวกเขาต้องอยู่ทีมเดียวกัน โดยไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ไฟแค้นลุกโชนตั้งแต่วันนั้น
ตอนที่2ฝนกลางไซต์งาน กลางไซต์งาน ฝนกระหน่ำราวกับพายุ ลลินยังคุมงานต่อด้วยเสื้อชูชีพสีสะท้อนแสงเปียกปอน ธีรวิสที่แค่ผ่านมาเห็นถึงกับลงจากรถหรูมาตวาดใส่ บ้าเหรอ จะยืนตากฝนทำไม งานต้องเสร็จตามแผน นายไม่เข้าใจหรอก เขากระชากแขนเธอแรง จนลลินเซเข้ามาในร่มชั่วคราว ดวงตาของทั้งคู่สบกันใกล้ จนได้กลิ่นลมหายใจ ใจลลินเต้นแรงด้วยความโมโห หรืออะไรกันแน่ ธีรวิสเองก็ตาแข็ง แต่เสียงที่หลุดออกมากลับเบาลง อย่าทำตัวไม่รักชีวิต ทั้งคู่ยืนใกล้กันจนคนงานแอบมองแล้วแซวกันเบาๆลลินสวัดแขนออก อย่าทำเป็นห่วง แต่หลังจากนั้นธีรวิสก็ให้คนขับรถเอาร่มและเสื้อกันฝนมาให้เธอทุกครั้ง แม้จะไม่พูดอะไรอีก ตอนที่ 3 ความลับในคืนเลี้ยงบริษัท งานเลี้ยงปีใหม่บริษัท เสียงเพลง ดนตรี และแอลกอฮอล์ทำให้ใครหลายคนเผลอเปิดหน้ากาก ลลินเมามากจนแทบเดินไม่ไหว ธีรวิทย์ที่ปากร้ายกับเธอตลอด กลับเป็นคนเดียวที่เดินเข้ามาประคอง จะทำอะไรปล่อยนะ ลลินปัดมือ แต่ขาไม่มีแรง ดื้ออีกแล้ว เขาพึมพำก่อนจะยกเธอขึ้นแบบพาดไหล่ท่ามกลางสายตาพนักงานที่อึ้งกันทั้งงานลลินรู้สึกตัวในห้องพักโรงแรมที่ธีรวิทย์จัดไว้ให้ เขานั่งอยู่ที่โซฟามองเธอเงียบๆ ดวงตาคมที่เคยเย็นชา มีแววบางอย่างที่ลลินอ่านไม่ออก ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ เธอถามเสียงพร่า เพราะฉันไม่อยากเห็นเธอพาตัวเองไปยุ่งยากกว่านี้ เขาเดินเข้ามาปัดปอยผมที่ปิดหน้าเธอเบาๆ เกลียดกันไปเถอะ แต่คืนนี้ นอนได้แล้ว ตอนที่ 4 ความจริงที่เจ็บกว่าเกลียด วันหนึ่ง ลลินได้ยินความจริงจากปากเลขาธิการของธีรวิทย์ว่าเขาไม่ใช่คนเย็นชากับเธอโดยไม่มีเหตุผล ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ธีรวิทย์เคยขัดคำสั่งพ่อ เพื่อไม่ให้บริษัทเล็กๆของพ่อเธอล้มละลาย เขาซื้อหุ้นช่วยไว้ แต่ไม่เคยบอกใคร เพราะกลัวเสียชื่อ ทั้งหมดที่เขาใช้คำพูดแรงๆ คือเพื่อดันให้เธอแข็งแกร่งพอจะอยู่ในวงการนี้ได้ และลินได้แต่ยืนนิ่ง น้ำตาไหลเงียบ เธอเดินไปหาเขาที่ไซต์งานทันที นายมันโง่ เธอว่าแค่นั้น ก่อนจะผลักอกเขาเบาๆ โง่ที่เก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ธีรวิทย์ไม่พูดอะไร แต่ดึงเธอมากอดแน่นกลางแดดร้อนจัด เสียงเครื่องจักรยังทำงาน แต่หัวใจทั้งคู่เหมือนได้หยุดนิ่งไปแล้ว
ตอนที่ 5 เกลียดให้ตายก็หนีหัวใจไม่ได้ ไม่กี่เดือนต่อมา โครงการสำคัญเสร็จสิ้น และลินยื่นซองลาออกตรงหน้าเขา จะหนีไปไหนอีก เขาถามเสียงต่ำ จะไปเรียนต่อ ฝันของฉัน นายรู้ใช่ไหม ธีรวิทย์ถอนหายใจ หยิบซองไปฉีกต่อหน้า แล้ววางแหวนทองคำวงเล็กในมือเธอแทน ฉันจะรอ ถ้าอยากหนีไปก็ไป แต่กลับมาต้องใช้นามสกุลฉัน และลินมองเขานิ่ง ก่อนจะยิ้มทั้งน้ำตา นายมันบ้า ฉันก็รักคนบ้าแบบนี้ สุดท้ายแล้ว คนที่เกลียดกันจนสุดขั้วก็ยอมแพ้ให้หัวใจตัวเอง เพราะความรักมันดื้อกว่าใครทั้งหมด
บทพิเศษ เกลียดนัก แต่คืนนี้รักกันให้พอ ค่ำคืนนั้นหลังจากละลินยื่นซองลาออกให้เขาฉีกต่อหน้า พวกเขาไม่ได้กลับไปที่ไซต์งานหรือห้องประชุม แต่กลับมาที่คอนโดหรูของธีรวิทย์แทน ฝนปรอยลงบางเบา เหมือนในวันแรกที่เถียงกัน ละลินยืนนิ่งกลางห้องรับแขก เธอหอบแหวนทองในมือแน่น จะทำอะไรอีก ละลินถามเสียงแผ่ว เมื่อธีรวิทย์เดินเข้ามาประชิด จนแผ่นหลังเธอชิดผนัง เธอยังดื้ออยู่ดี เขากระซิบชิดใบหู มือหนาประคองกรอบหน้าคมของเธออย่างแผ่วเบา แต่กลับแนบแน่น ริมฝีปากของเขาสัมผัสลงมาในที่สุด ทั้งร้อนแรงและหิวกระหายอย่างคนอดทนมานาน ธีรวิทย์ เธอเรียกชื่อเขาแผ่ว จูบของเขาตอบกลับด้วยแรงกดหนักขึ้น มือของเขาลูบต่ำลงไปที่เอว กดเธอแนบเข้ากับตัวเองจนแทบไม่เหลือช่องว่าง ลมหายใจร้อนแลกกันถี่ มือเธอที่เคยผลักอกเขา กลับกำแน่นที่ปกเสื้อสูทแทน เขาผลักออกเล็กน้อย มองเธอด้วยดวงตาที่เปียกแสงไฟอุ่นในห้อง เกลียดฉันสิ เขากระซิบเสียงพร่า ละลินไม่ตอบ เธอดึงเขากลับมาจูบเอง คราวนี้ไม่มีคำว่าเกลียดหลงเหลือ เนื้อผ้าถูกปลดออกช้าๆ ฝ่ามือร้อนของเขาลูบไล้จากซอกคอแผ่นหลัง จนเสียงหอบหายใจของเธอ หลุดเป็นเสียงครางเข่าในลำคอ ร่างสองร่างล้มลงบนโซฟาหนังสีเข้ม ความหนาวเย็นของห้องไม่เหลือแม้แต่น้อย มีเพียงไอร้อนระหว่างผิวเนื้อและแรงเต้นหัวใจ ทุกสัมผัสหนักแน่น แต่แฝงความอ่อนโยนในคราเดียวกัน ความร้อนลุกลามรุนแรงตามจังหวะมือ จังหวะจูบ และเสียงกระซิบที่แผ่วข้างหู ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหน เธอก็เป็นของฉัน เขาเอ่ย และละลินไม่ตอบอะไร นอกจากจ้องเขาด้วยดวงตาที่สะท้อนคำตอบชัดเจนยิ่งกว่าใด ๆ คืนนี้ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ เหลือแค่สองหัวใจที่ดื้อดึงมานาน สยบให้ร่างกาย แล้วรักที่รอวันปลดปล่อย